สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะในช่องแม่กำไร Family นะคะ กับบรรยากาศยามสายๆนะคะวันนี้ อ่ะ จะไปไหนกันเนาะเนี่ย สองคนนี้ ไปอาบน้ำอากาศร้อนนะคะ วันนี้ร้อนตั้งแต่เช้าเลย เออ ดูเสบียง เสบียงสาวๆนะคะนี่เสบียงสาวๆ เสบียงของสาวๆ สาให้หนูไปด้วยนะ ดู ยืนโยก ทางนี้ล่ะ หูผึ่งตาโต <coughs> ติดหูติดหู
แบ่งมาจากแม่กำไรนะครับ
สับปะรดแบ่งมาจากแม่กำไรนะคะ มาให้ อ่ะสาวๆอยู่ที่นี่เนาะแม่กำไรก็อยู่นี่ก็เลยขนมาให้ อ่ะกินอยู่ที่นี่ด้วยกันเลยนะคะ ไปแล้วคนสวย คนสวยเดินนิ่งๆไปเลย อยากอาบน้ำไหมล่ะ อาบเร็วๆ เป่า เป่าอยู่ในกะละมัง เอาเลยสู้ พี่อ้องง <laughs> เอามือจุ่มน้ำนอน
มันก็ตีงตักแล้วเออตักเอาเป่าเอาเป่า
เออเจะเก่งมากเก่งมากเก่งมากเอาตักเลยตักเลยเอาตักก่อนตักก่อน
เอาเป่าเร็วเป่า
<laughs> เป่าให้ควัน <laughs> เป่าให้ควัน เป่าให้ควัน
เอาเป่าเร็วเป่า
เป่าเร็วเป่า เออ เอาเป่าใส่ตัวเองมาทีนี้เอา
ตักเร็ว ตักเร็วตักก่อน ตักเร็วตักเอาเป่าเร็วเป่าสูง
<laughs> เป่ายังไงเป่าตั้งแต่ออกมาแล้ว <laughs> เป่าตั้งแต่ยกออกจากกะละมัง
ตักเป่าเร็วตักสูงสูง
สู้
ตักเป่าเร็วเป่า
สู้ เอ้ย <laughs> สาดน้ำกันสาดน้ำ เป่า <laughs> ควานสินลุ้นจับใจ <laughs> ควานสินลุ้นจับใจเอาตักเร็วตักอาบให้ตัวเองว่ะ
ตักเร็วตักเป่าเร็วตักเป่าเร็ว
เอารดน้ำต้นไม้เอารดน้ำต้นไม้เลย
เป่าเร็วเป่าเร็วเป่าเร็วเป่าเป่าเร็ว เอาไหมเอาไหมเอาไหม ตักเร็วตักเร็ว ตักเป่าเร็วเป่าเป่าสูงเป่าเร็ว เฮ้ยเอาไหมตักดีๆเป่าดีๆตักเป่าเร็วเป่า
สูง
เป่า
ไอ้เหี้ย เหมือนไม่เต็มใจแบบไม่เต็มใจ
ตักดีๆตักเร็ว
เอาไหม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 
ตักเป่าสูงเป่าเร็วเป่า เป่าเร็วเป่า
สูงเลย
เป่าเร็วเป่า
สูง
เป่าเร็วเป่า ตักเป่าเร็ว
ไม่มีแรง
ตักเป่าเร็ว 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 ตักเป่าเร็วเป่า
อ้อนวอนค่ะอ้อนเออเอาเอาเอาสาดใส่ตัวเองเนาะ
เป่าเร็วเป่าเป่าเร็ว
เออ เออ
เออนั่นน่ะนั่นน่ะนั่นน่ะ ทำไม่ได้นะ
มันเป็นยังไงเอาสายยางมาแล้ว
ตักเร็วตักเร็ว ตักเป่าเร็วตักเป่าเร็วเป่าสูงตักเป่าเร็วเป่าสูง
เออ
สูงเป่าเร็วเป่า
เป่า
เป่าเร็วเป่า
ฮึบ
เป่าเร็วเป่า
ฮึบ
เป่าสูงเป่าเร็วเป่าเร็วเป่าเป่าเร็วเป่า เป่าเร็ว
เออเอาลืมลืมเอาลืม เออ
นั่นแหละเออนั่นแหละเออ ฮะ เอาอยู่ไง เออนั่นแหละเออจำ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  กันมา มานะ ตัง
หยอกนะนี่หยอก พาน้องมาผ่อนคลาย
ไม่ไม่ไม่พอแล้วเอาแล้ว
อืม
ไม่ไม่ไม่พอแล้ว
เอาไอ้จ้าชมหน่อยจุนจ้า ก็จะอาบน้ำนะคะให้กับพี่ต้นอ้อคลายร้อนนะคะเพราะว่า อากาศร้อนมากเลย อาบน้ำ ให้ผิวนะคะชื้นนะคะชุ่มฉ่ำ เพราะว่าอากาศร้อนจริงๆนะคะวันนี้ ร้อนตั้งแต่เช้านะคะ
อ่ะ มาเลย มาเลยโอ้หอน กินไม่ได้
ร้อนมากนะคะเนี่ยดินก็ร้อนหมดเลยนะคะเนี่ย ต้องใส่รองเท้าเดินนะคะนั้นเดินไม่ได้นะคะ
ฮัลโหลฮะ มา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  ถอยหันเหยียดยังถอย ถอยหัน มามามา
อ่าถึงแล้วคิวคนสวย
บ่สวยใส่มึงเก่งกูหาดอกครับ
<laughs> ถึงคิวหนูแล้วค่ะ เอ้ยหนูอยากไปอาบน้ำข้างนอกแล้ว หนูอยากไปแล้วตื่นเต้นแล้ว ตื่นเต้นแล้วหนูอยากไปอาบน้ำข้างนอกแล้วเหมือนพี่อ้อ เย็นชุ่มฉ่ำเพราะว่าวันนี้ อากาศร้อนมากเลยนะคะ ร้อนตั้งแต่เช้าเช้าเลย ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่ฝนจะตกบ้างนะคะจะได้เย็นชุ่มฉ่ำบ้าง อยู่ไม่นิ่งแล้วอยากไปแล้ว หนูอยากไปแล้วค่ะ หนูอยู่ไม่นิ่งแล้ว ใช่ไหม
อ๋อเดี๋ยวไปที่เรา
<laughs> ไป
ฮะ มึงเป็ดยางครับผมว่าเป็ดยาง
<laughs> ไปแล้ว
จุบดักกันมาจุบดักมา จุบดักกันมา
ไปจุบดากอะไรเขาไปไปไปอาบน้ำดีกว่า
เฮ้ย จุบดักกันมา
ดูดูเขาทำดูเขาอ้อน ดูท่าอ้อน ขอถูหน่อยนะคะ <laughs>
ทีนี้ไม่มีหลักคาถูถูก็แบบรู้ไหมกำไรก่อนนะคะ
ขอขัด ไม่มีหลักแม่กำไรยืนให้หนูถูก่อนนะคะ เอาเอาหมุนหมุนหมุนถูเอาถูถูถูโอ้แม่กำไรบอกว่าอย่าถูแรงสิ <laughs> หลักก็ยืนไม่นิ่งเหมือนกันนะเนี่ย
นี่นะครับ จะเจอกันกี่วัน
หลายวันอยู่
วัดกันนะครับ
เป็นอาทิตย์อยู่แหละ
เอออันนี้ก็จะไปกับลูกมัน เอ๊ะ
<laughs> แม่กำไรอยากไปเหมือนกันอยากไปอาบน้ำแล้วนู่นไปแล้ว ถูเสร็จแล้วไปก่อนเลย ไป ไป
ปะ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 
<laughs> มานำอีหลาแล้ว แม่กำไรก็ยืน อ้าวตักเลย ดู ตักแล้วตักแล้ว อาบให้ควานศิลมาทีนี้ตักแล้วอาบให้ควานศิลแล้ว โอ้โหกินน้ำก่อนเลยคนสวย คนสวยบรรเลงด้วยการกินน้ำก่อนนะคะคนสวย อุ้ยจะอีหยังดอก <laughs> อ้าวไม่สนใจอ่างเลย โน่นจะไปหาดึงหญ้ากินนะนู่น อาบให้หนูเลย <laughs> ดูเถอะดู อาบให้หนูเลย ดู โอ้โหโอ้โห โอ้โหโอ้โหดูดูเขาสายหัวเขาสายหัว ดูนะคะหนูกินน้ำเสร็จ มุ่งหน้าเข้าไอ้หญ้าเลยนะคะหนู
พัฒนาพัฒนา
นู่น
โอ้ยหานั่น
ไปแล้วไปแล้ว อุตส่าห์เปิดน้ำใส่อ่างไว้ ไม่สนใจอ่างสนใจหญ้า เออคนนี้แปลก ดูนะนุ่น เออ อร่อยไหม หญ้าธรรมชาติอร่อยไหม
ย่าบ้านหนูค่ะอะไร
หญ้าตัวนี้ก็เขียวขจีดีนะคะ เพราะว่าตรงนี้เขาจะอาบน้ำให้ช้างเนาะ หญ้าก็จะเขียวนะคะ เพราะว่าได้น้ำ ดูแม่จมูสะบัดหัวหนี
อย่ามากวนนะอย่ามากวนนะจะกินยาอย่ามากวนนะ
เออ ดูนะดูมีการเตะเตะดินออกด้วยดู ดูเขาดึงนะคะ
เฮ้ยอย่ามากวนนะจะกินยา
อาบก็อาบไปควานศิลป์อย่าบอกดู
เอ้า
<laughs> มีหน้าที่อาบก็อาบไปควานศิลป์อย่าพูดมากใช่ไหมสา <laughs> อาขาหลบด้วย ดูดู
โอ้ยนี่ดอกฟองนี่
ดู ดู
จะเป็นห่วง ฟองน้อยๆจะเล่นบ่นี่
ห่วงละเนาะ โอ้โอ้หนีไว้หนีไว้หนีไว้ หันก้นให้ มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
อาบน้ำให้ด่ากูเปียกอยู่
<laughs> เปียกข้างหนึ่งข้างหนึ่งไม่เปียก น้ำคลายร้อนวันนี้อากาศร้อนมากๆเลย ดีนะคะที่น้ำไหลแรง ถ้าเป็นเหมือนบ้านเรานี่เซ็ตเลย
โอ้ย
<laughs> ถ้าเป็นเหมือนบ้านเรานี่บางทีได้อาบได้แค่ครึ่งตัวนะคะ
เอาเนี่ยเอา เอาเนี่ยเอา
สาไม่สนใจเลยสากินอย่างเดียว สาไม่สนใจกะละมังเลยวันนี้
เอาใส่อ่างแล้วนะครับแต่เขาไม่เล่นนะครับนี่
ไม่สนใจกะละมังเลย ดูนะหนูมุ่งหน้าไปแล้วไปแล้ว
เล่นแต่เขาแต่เขาไม่เล่นนะครับมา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 
กินอย่างเดียว อร่อย อร่อยนะคะนี่
มามามา
อ่ายังไงก็ ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ กด ซับสไครบ์ นะคะ ให้เราในช่องแม่กำไร Family ด้วยนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีค่ะ